ในคลิปนี้ผมจะฟาร์มผลแก๊สจนครบทุก skill จากนั้นผมจะเอาผลนี้ไปตบผลพระแล้วก็ผลคิสเนะมาดูกันดีกว่าว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง
เริ่มจากมอนตรงนี้ แล้วก็ลากมาเรื่อยๆทุกคนลากมาลากมา เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันติดตัวเหรอถามจริง อย่าบอกนั่นคือแบบ the best M1 เลยทุกคนถ้าเกิดเป็นเงี้ย เฮ้ยนี่คือการโจมตีปกติที่ดีที่สุดเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวผมชอบนะ แต่ว่าตอนแรกอาจจะฟาร์มยากหน่อย เฮ้ยเป็นการตี M1 ที่เฟี้ยวมากอะคือมันดูดเหมือนคิสเนะเลยนะเพราะว่าผลมังกรเนี่ยมันไม่ได้ดูดถ้าเกิดคนดูคลิปที่แล้วของผมไปอะก็จะรู้ว่าผลมังกรเนี่ยมันไม่ได้ตีดูดนะ เดี๋ยวรอดู skill ถัดไปว่าจะเป็นไง มา mastery ขอเยอะๆเลยครับผม ติด มองไม่เห็นมองไม่เห็น ลองใช้ เฟียว ว้าวเฟี้ยวเฟี้ยว แล้วเนี่ย ทำ damage ปะโอ้ยแต่เร็วมากเลยนะทุกคนแก๊สอะ ใช่ไหม ไวอยู่นะ ไหน อ้าวไม่เห็นทำ damage เลยแล้วกูโดนเกียน เนี่ยเห็นไหมเฟี้ยวนะ แปลงร่างก่อน โอเค ตีต่อทุกคน โอเคไม่ดีไม่ดีใช้อันนี้คู่กับอันนี้ไม่ดีเลยทุกคนต้องเปลี่ยน ไม่ดีไม่ควรใช้คู่กับ Angel เพราะว่า Angel มันทำให้มันคุกเข่า แต่ว่าอันนี้มันต้องการพาไปไม่เข้ากันเลยอะ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนเผ่าไหม ไปเปลี่ยนเผ่าแล้วกัน เพียว โอเคมา port แล้วทุกคน ปะ จากนั้นก็ไปที่แลบ ผมบอกเลยไม่มีเผ่าไหนที่แบบฟาร์มที่ดีเท่านี้แล้ว ของจริงเผ่าเนี้ย กดเลย แล้วก็ไปที่ดอก3กลับจ้า แล้วทุกคนหลังจากที่ผมไปเปลี่ยนเผ่ามาเมื่อกี้นะผมได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคนเผ่าไซบอร์ก ผมบอกเลยอันนี้แหละจะเจ๋งกว่า Angel เพราะว่าเมื่อกี้ Angel มันทำให้มอนคุกเข่าอ่ะแล้วแบบคือมันตีแบบว่ามันก็ดูดมอนด้วยแล้วมันไม่ดูดอ่ะพอไม่ดูดปุ๊บทีนี้ก็ตียากแล้ว ถ้าเกิดเผ่าไซบอร์กเห็นไหมแล้วก็ไซบอร์ก on ไปเลยแล้วก็จะโดน damage อยู่เรื่อยๆมอนก็จะไม่สามารถตีเราได้เพราะว่ามอนมันโดน stun อยู่ เห็นไหมแบบนี้ ง่ายเลยอย่างนี้ ยิ่งถ้าเกิดมีเผ่านะสบายกว่านี้อีก150คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจ combo มันเท่าไหร่นะแบบถ้าเกิดเข้าใจนะผมว่าน่าจะเล่นเก่งกว่านี้เยอะเลย มันดูเป็นผลแบบทำ combo ต่อเนื่องอะผลแก๊สอะ เนี่ยเดี๋ยวผมทำเลยให้ดู ไม้นม เห็นไหม เห็นไหมทุกคน คือมันตีเร็วมากอะ ของจริง200เหรอเฮ้ยใช่200แล้วทุกคน ไหน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเรียกผีออกมาเหรอ โอ้ อะไรอ่ะ คุยโคตรเจ๋ง เดี๋ยวลองใหม่ไปลองใหม่ไปลองใหม่นึง เอาตรงนี้กันโอเคเอาไปก่อนไปก่อนไปลองฝั่งนู้นไปลองฝั่งนู้นเอานะทุกคน ออกมาเลย <laughs> ใช้กูกับไซบอกนี่กูส้นตีนจริงๆทุกคนผมบอกเลย แล้วมันผลแก๊สตรงไหนวะเนี่ยผมไม่เห็นรู้สึกว่ามันเป็นแก๊สเลยเป็นแต่ดาบเป็นแต่ดาบเนี่ยอะไรที่แบบว่าสื่อถึงแก๊สบ้างตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นควันพิษอะไรอย่างงี้ซะอีกแต่แบบผลพิษมันก็มีแล้วคิดว่าเป็นแบบผล rework ซะอีกอะไรอย่างงี้ ไหนได้ไม่ใช่ What the fuck เมื่อกี้ คืออะไร298 298แล้วทุกคนมาผมจะตีนะ เออเอาให้หมด เฮ้ยแปลงร่างได้แล้วทุกคน skill V มาแล้ว เอาละเอาละแบบจะให้มันเท่มันจะต้องขึ้นไปข้างบน รูฟ อุ้ยซูซานโอ รู้จักกันว่าเคยดูไหมนารูโตะอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ อุ้ยคุ้มแล้วที่ฟาร์มมานี่คืออะไร อุ้ย อุ้ยมันโคตรเจ๋งอ่ะ เชี่ยผลที่เก่งตอนแปลงร่างแน่เลย ใช่ใช่ทุกคนผลที่เก่งตอนแปลงร่างมันคือผลพระเลยปะเนี่ย อุ้ยทุกคนมันคือผลพระ ผลพระร่างอัปเกรดทุกคนเออฟาร์มอย่างไวอะเอาดิเอาดิเอาฟาดอะเอาดิ เออ แล้วคือถ้าเกิดเราตีไปเรื่อยๆอ่ะมันคือเรือเขาจะตีได้เรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ ถามจริง สุดอะโคตรสุดอะตอนเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะสเกปอะ โอ้โห เฟี้ยวจัด โอ้มองอะไรไม่เห็นแล้วทุกคนตอนนี้ อุ้มเป็นไงอ่ะแล้วแบบทางโคตรแคบอ่ะคือยังไงก็การันตีโดน แล้วก็นะใช้บนฟ้าได้ปะเนี่ย อ๋อมันยิงออกไปเหรอผมคิดว่ามันกระจายออกรอบตัวซะอีกไม่ใช่มันคือการยิง รอดูรอดูผมจะยิงลงไป ไป พระเจ้า สุดยอด เกรดไม่ลดด้วยทุกคนเกรดแทบไม่ลดเลยถ้าเกิดเราตีโดนอ่ะ คือถ้าเกิดเราตีไม่โดนเกรดก็จะลดแต่ถ้าเกิดเราตีโดนเมื่อไหร่เกรดก็ไม่ลด แถมดูดาบดิ ที่มันผลพระชัดๆอ่ะจมน้ำตายไปเนี่ย ที่ผมเผาอะไรเผาไซบอกนี่ เฮ้ยผมไม่จมน้ำว่ะ ใช่ มันคือผลพระทุกคน เอาล่ะเอาเป็นว่ามันลงน้ำได้ แล้วก็สามารถใช้ฟันได้ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังแบบมองหาผลที่มาแทนที่ผลพระอยู่นะผลนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มาแทนผลพระที่ดีเลยผมว่า ดีมากสตันปะ
สตัน
พยายามขยับดิ พยายามแดดอะ
มัน
พยายามฟันสู้พี่ดิอะลองฟันสู้กับพี่
ตัน อุ้ยมัน
เฮ้ยซูซาโนโอ
อ่ะโอเคพอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยกูแพ้ <laughs> เอาใหม่ มาล่างนี้ดีกว่า
โอ้โห
โอ้
<laughs> มันต้องเปลี่ยนร่างสู้
มาแล้วโอ้
มาเลยบิ๊ก
โอ้ดูเลือด
มาเลย
โอ้ขยับไม่ได้เลยขยับไม่ได้เลยขยับไม่ได้เลย
แกมันโอสคูแล้วไอ้พระ
ขยับไม่ได้เลย
แกมันโอสคูแล้วไอ้พระไปไหน
ขยับไม่
<laughs> เฮ้ยมีการใช้กีตาร์กันเกิดขึ้น ไปไหน
ไอช่วยไหมบิ๊กบิ๊กจะตายแล้ว
ปูม
โอ้ยเหี้ย
<laughs> นี่ไง
เออ
ไปไหน
โอ้
เฮ้ยไอ้หนุ่มเริ่มใช้ skill แล้ว
หนูเล่นไม่ได้เลยหนูเล่นไม่ได้เลย skill Z ไม่ได้เลย
นี่ไง
มาดิมาดิ
ดาบตัดเลือดดาบตัดเลือด
อุ้ยตายเลย
ไม่ได้เลย เหมือนพาต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะเลยนี่มันแบบ
ไอ้เชี่ยแบบ จริงๆพี่คิดว่าอยู่แล้วว่าไอ้ผลเนี่ยมันมาแทนที่ผลพระเว้ยเป็นผลที่แบบสแปมอย่างเงี้ย ตอนที่พี่ฟาร์มอ่ะพี่คิดอย่างนี้เลย
แล้ว ตอนฟันมัน stun ด้วยอ่ะดีกว่าพาอีก
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะมันดีกับผลพระไปแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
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 เดียวผลพาอะไรเงี้ย
มัน stun อะ แบบ
มันคือผลพระ V2 อ่ะแบบผลพระเวอร์ชั่นใหม่อ่ะ
ตั้งใจให้ผลพากาศแล้วเอาอันนี้ขึ้นมาแทน
อ่ะบิ๊กลองเอาผลคิสเน่มาเอามาสู้กับพี่
เดี๋ยวรอกับ แบบไปเปลี่ยนมาแป๊บนึงแล้ว
ได้
เออพี่เจคิดเน้นโดนเลือโดนเนื้ออีกเรื่องนะตอนแปลงร่างอ่ะตอนวิ่งอ่ะเกรดรถพี่
ว้ายสมน้ำหน้านี่มันยุคสมัยใหม่ของผลแก๊สด้วย
เอายัง
มาเลย คิดว่าพี่กลัวเหรอ
เอ้ยเปิดพีเปิดแล้ว จำกีตาร์ไม่ได้อันไหนกีตาร์
เออ
ตัดเลือด
มาพี่เปิด ไซบอร์ก on ฟัน
เฮ้ยขยับไม่ได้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 
อย่างเดียว ฟันอย่างเดียว ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นฟันอย่างเดียว กูฟันอย่างเดียว
เฮ้ยมันตีไม่ได้เลย
นี่กูปา นี่เออนี่ skill มั่วๆโยนไปให้หมดอ่ะ
skill ไม่ได้เลย
เออโยน
skill ไม่ได้เลย
โยน โยนไปให้หมด
skill อะไรไม่ได้เลย
กูโยนให้หมดอ่ะ ไปไหนนุ่ม
skill อะไรไม่ได้เลย skill อะไรไม่ได้เลย
ไปไหน จะเอาเหรอ เอาหาเรื่องซะละหาเรื่อง อู้เจ็บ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  เอาดิ เฮ้ยกูฟันมั่วๆเลย
ตัวมันใหญ่อะไม่รู้
โอ้
hitbox อยู่ตรงไหนอะ
ไม่บอกหรอก บอกก็รู้ดิ
บอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหน โอ้ยเฮียอะไรกลับร่างแล้วชิบหาย
มีเสีย อ้าวอ้าวกับไรก็สวยดิกับไรก็สวยดิ สวยดิกับร่างอย่างนี้สวยดิสวยดิ สวยดิกับร่างอะ
อย่าทำแบบนี้
ที่ไม่ได้
เฮ้ย
แปะไว้เหมือนกันแปะไว้เหมือนกัน
กูแปลงร่างเลยกูแปลงร่างเลย
แปะ เฮ้ยไม่ตาย
เออตายแล้ว นี่ผลโกงไหมเอาจริงผลโกงว่าตอนนั้น
โอ้
พี่ตีโคตรมั่วพี่ตีทุกอย่างที่พี่เห็นเลยเมื่อกี้
ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้อะตอนฟันอะ
เฮ้ยผลโคตรโกงอ่ะ First impression เป็นไงรู้สึกไง
อืม
ขยับไม่ได้อะ ตอนขยับไม่ได้ขยับไม่ได้เลย
ผลที่เหี้ยใช่ไหม แบบบุกน่ากลัวกับแมมมอสดีกว่าใช่ป่ะ
น่ากลัวไม่รู้ hitbox ด้วยอะ
ใช่ป่ะแบบแม่งน่ากลัวมากเลยไม่ตกน้ำเลยนะสามารถใช้บนน้ำได้ ยืนบนน้ำได้เลยเหมือนผลพระ
เฮ้ยผลพาวีสอง
ใช่ผลพระ V2 ไปแล้วอ่ะแล้วแบบพี่ใช้ไซบอกไงพี่ก็บอกเปิดไซบอกแล้วพี่ก็วิ่งไล่ฟันเลย น่าเกลียดแต่ต้องระวังเรื่อง
ตอนสู้ผมจำได้ว่าผมหนีอยู่
หลอดมันอะถ้าเกิดหลอดหมดมันจะกลับกลายเป็นคนแบบเมื่อกี้ ถ้าเป็นคนแล้วอันนี้น่าจะยากอยู่ในการสู้เพราะดู skill มันดิตอนที่มันเป็นคนอะมันโง่ เห็นปะ
กี่ก็ตอนแปลงร่าง
เออมันเก่งแค่ตอนแปลงร่าง